อิจฉาคู่รักบันเทิง สิบห้า ปีหวานมั่นคง ลบคำสบประมาทแต่งเร็วไปไม่รอด จากวันแรกที่คบหาเป็นแฟนกันจวบจนแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันก็ สิบห้า ปีแล้ว สำหรับคู่รักบันเทิงกายรัชชานนท์และฮารุสุประกอบ ซึ่งมีทายาทสามคน น้องคีริน น้องไนร่า และน้องเอเดน เป็นโซ่ทองคล้องใจ ล่าสุดกายฮารุได้อัปเดตชีวิตคู่ให้ฟัง กายบอกว่าไม่เคยคิดเลยจะได้ใช้ชีวิตกับคนหนึ่งได้ยาวนานขนาดนี้ แล้วมันก็เป็นความยาวนาน โดยที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันนานมาก มันรู้สึกดีทุกๆวัน ถึงแม้ว่าวาเลนไทน์จะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ ฮารุ ตอนเช้าวันวาเลนไทน์ ฮารุก็บอกกับพี่กายว่า Happy Valentine นะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ นางหัน ฮะ วันนี้วันวาเลนไทน์หรอ คือกริบมาก ไม่มีอะไรให้เลย แต่ฮารุไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว เพราะเราอยู่กันมารู้สึกว่าทำไมต้องคาดหวัง แค่เฉพาะวันวาเลนไทน์ เพราะวันอื่นๆเดี๋ยวเขาก็หานู่นหานี่มา ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เขาเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ดีกว่า กายกล่าวเสริมอีกว่า มันเป็นเพราะกายได้เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ และพอมันเป็นตัวของตัวเอง เขาก็เป็นผู้หญิงที่ช่วยให้เราได้เป็นเราในเวอร์ชันที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ว่าทำไมกายถึงรักเขามาได้นานขนาดนี้ อย่างวาเลนไทน์มันก็คือวันแห่งความรัก แต่สำหรับกายแล้ว สิบห้า ปีที่อยู่ด้วยกันมา เรารักเขาทุกวัน เลยไม่รู้ว่าวันแห่งความรักมันสำคัญขนาดไหน ส่วนคนที่เคยมองว่าแต่งงานเร็วจนผ่านไป สิบห้า ปี มันพิสูจน์ได้แล้ว กายบอกว่าแล้วแต่คนจะคิด คือตอนนั้นเราก็มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงอยากมีลูก ทำไมเราถึงรีบแต่งงาน หลายๆคนก็คิดว่าอาจจะไปไม่รอดหรอกมั้งคู่นี้ เด็กเกินไปหรือเปล่า แต่ตอนนั้นผมก็มีความรู้สึกว่าผมไม่ได้เด็กเกินไป และผมก็ยังยืนยันคำนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนที่อายุเท่าผมตอนนั้นจะพร้อมที่จะแต่งงาน ผมแค่รู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว พอตัวผมพร้อมก็เลยอยู่มาได้ถึง สิบห้า ปี ขนาดนี้ครับผม มีความอบอุ่นล้อมรอบ แล้วก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปตลอดไป